เร็วๆสิคะคุณแม่ เร็วๆสิคะคุณแม่ เปิดประตูมาเร็วๆหน่อยค่ะ เร็วๆสิคะหนูหิวแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่คะเร็วๆค่ะ พวกหนูหิวแล้วค่ะ พวกหนูหิวแล้ว โอ้ดีใจจังเลย คุณแม่เข้ามาแล้ว ดีใจมากๆเลยนะคะ พวกหนูรออยู่ทั้งวันแล้วนะคะคุณแม่ นี่คุณแม่รีบนั่งเลยค่ะ คุณแม่นั่งเสร็จแล้วหนูจะได้ขึ้นไปนั่งบนตักคุณแม่นะคะ หนูขึ้นมานั่งบนตักคุณแม่แล้ว แม่ลูบหัวเอาใจหนูเร็วๆหน่อยค่ะ นวดตัว นวดหัว นวดตัว นวดหาง วู้ไม่ใช่นวดหาง นวดหางของหนู หนูก็ตะปบเอาสิคะ คุณแม่นวดตัว นวดหัว แล้วก็ลูบคางให้หนูนะคะ คุณแม่ลูบนวดเบาๆหน่อยนะ ไม่นั้นหนูไม่พอใจนะคะ นวดให้หนูดีๆนะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะดีใจก็ตามนะคะ ถ้าคุณแม่นวดหนูไม่ดีหนูก็มีตะปบคุณแม่นะคะ คุณแม่ขา คุณแม่ คุณแม่ระวังนะ เวลานวดหนูนะ เอ๊ดีใจจัง ดีใจจัง ดีแล้วค่ะ นวดตรงนั้นแหละค่ะ นวดตรงนั้นแหละค่ะ ดีแล้ว ดีแล้วลูก โอ้โห หนูได้ยินเสียงคุณพ่อจะเข้ามาในห้องแล้วคุณแม่คะ หนูดูคุณพ่อก่อนนะคุณแม่ นี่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 หนูดูคุณพ่ออยู่ที่ประตูนะคุณแม่ หนูมาเฝ้าคุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อเข้ามาหนูจะได้ไปหาคุณพ่อเลย หนูรอคุณพ่ออยู่นะ นะนะ หนูมานั่งรอบนตักคุณแม่ก่อนแล้วกันนะคะ ก่อนที่คุณพ่อจะเข้ามานะ คุณพ่ออยู่ตรงไหนรีบเข้ามาเร็วๆหน่อย คุณพ่อ คุณพ่อ เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย หนูหิวแล้ว หนูหิวแล้ว หนูรออยู่ทั้งวันแล้ว คุณพ่อเมื่อไหร่จะเข้ามาล่ะคะ คุณแม่คะ
หนูไปรอข้างบนดีกว่า
นี่หนูมารอกัน หนูมามองดูว่าคุณพ่อเมื่อไหร่จะมา หนูจ้องจนตาเป็นมันแล้วนะคุณแม่
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ พวกพี่เอสเม่กับพี่อลิสจ้องอะไรกันล่ะครับ รอคุณพ่อเหรอครับ พี่เอสเม่ก็เฝ้ารอทั้งวัน พี่เอสเม่ก็อยากจะออกข้างนอก ผมก็อยากจะออกข้างนอกเหมือนกันนะครับ นี่ผมมารอบ้างครับ ผมรอคุณแม่กับคุณพ่อ รอ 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 รอครับ
หนูมารอข้างบนดีกว่า อยู่ข้างบนจะได้เห็นชัดๆนะหนูรอดูอยู่ที่ประตูนะ หนูขึ้นมาอยู่บนบ้านหนูจะดูว่าคุณพ่อทำอะไรในบ้านทำไมคุณพ่อไม่เข้ามาในห้องสักทีหนึ่งหนูก็พยายามเรียกเรียกเรียกคุณพ่อก็ไม่มา
ผมรออยู่บนโอ่งดีกว่าครับ ผมจะได้มองสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาในห้องนี้ด้วยครับ นี่ผมเห็นแมลงตัวหนึ่งครับคุณแม่ครับ ไม่ใช่แมลงนี่ มันเป็นจิ้งจกนี่ เดี๋ยวผมจะเอามาให้คุณแม่ดูนะครับ มันลงมาเมื่อไหร่เสร็จผมแน่ หนูก็นั่งรออยู่ที่ถุงนี้แล้วค่ะคุณแม่ขา หนูรออยู่ทั้งวันแล้ว หนูเบื่อจังเลย หนูอยากจะออกไปวิ่งเล่นข้างนอกเหมือนกับทุกวันที่คุณแม่เคยปล่อยหนูออกไปนะคะ หนูอยากจะไปวิ่งเล่นอยากจะไปผ่อนคลายค่ะ
หนูก็รอจนเบื่อแล้วนะคะคุณแม่ หนูเบื่อหนูก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ ระวังให้ดีนะใครเข้าใกล้หนูนะ ระวังเอาไว้นะหนูจะตะปบเอานะไม่ว่าใครนะ เดี๋ยวหนูแต่งเนื้อแต่งตัวก่อนเดี๋ยวรอคุณพ่ออยู่เดี๋ยวคุณพ่อมาก็จะได้ไปหาคุณพ่อ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันหูไม่รู้เป็นอะไร
หนูเป็นอะไรคะ หนูร้องเพลงคันหูเหรอลูก โอ้โห ร้องเพลงเป็นด้วย อืม
หนูก็ร้องเพลงเป็นหลายเพลงนะคุณแม่นอกจากเพลงที่หนูเคยร้องวันก่อนแล้วหนูก็ร้องเพลงนี้เป็นเหมือนกันนะคะ เพลงอะไรแล้วคะคุณแม่วันก่อนที่หนูร้องค่ะ น่ารักสิบบุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย ถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า เพลงนี้ใช่ไหมล่ะคุณแม่วันก่อนที่หนูหัดร้องเพลงนะคะคุณแม่ใช่ไหมคะ คันหูอีกแล้วอ่ะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันหูมันอยู่ข้างใน คันหูที่ไรแต่ขนลุกขนพอง เป็นไงคะ เพราะไหมคะคุณแม่ เพราะไหมอ่ะ หนูคันหูอีกแล้วอ่ะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันหูเป็นอยู่ข้างใน คันที่ไรขนลุกขนพอง
นี่เชิญชวนท่านผู้ฟังได้เลยนะลูก ลูกร้องเพลงเพราะมากเลย ลูกไปฟังเพลงนี้มาจากไหนล่ะคะคุณลูกคะ หนูไปฟังมาจากไหนอะคะ เก่งจังเลย คุณลูกของแม่เนี่ย
หนูก็ไปฟังมาจาก TikTok นะคะคุณแม่ TikTok ก็มีเพลงเพราะๆให้หนูฟังเยอะแยะเลย หนูก็เลยฟังมาแล้วก็หัดร้องนะคะ หัดร้องมาหลายวันแล้วค่ะ
เอ้า หนูมาอยู่ในถุงได้ยังไงล่ะเนี่ย คุณแม่คะ หนูมุดมาอยู่ในถุงแล้วค่ะคุณแม่ ถุงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับหนูทีเดียวเลยค่ะ หนูชอบมันมากเลยคุณแม่ พอหนูเข้ามาอยู่ในนี้แล้วมันเท่ากับตัวของหนูเลย หนูก็เลยรู้สึกปลอดภัย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น้องเอ็ดเวิร์ดมาอยู่ใกล้หนูก็ทำอะไรหนูไม่ได้ หนูอยู่ในถุงเห็นไหมหนูหลบอยู่ในถุง ถุงนี้ปลอดภัยสำหรับหนูนะ เดี๋ยวหนูจะหลบอยู่ในถุงอีกนะคะ คุณแม่ หนูชอบถุงนี้มากๆเลยคุณแม่ มันเปรียบเสมือนเพื่อนเล่นของหนูเลย เปรียบเสมือนบ้านของหนู หนูชอบค่ะ คุณแม่เอาถุงแบบนี้มาให้หนูอีกเยอะๆนะคะ คุณแม่คะ ผมมาอยู่ข้างโอ่งครับ ผมจะขึ้นไปบนโอ่งครับ นี่ผมขึ้นมาบนโอ่งแล้วครับ ผมก็ดูลาดเลาว่า เดี๋ยวมีแมลงแล้วก็ตัวจิ้งจกหรือตัวอะไรไม่ทราบ มันจะเข้ามาในห้องหรือเปล่า ผมก็คอยระแวดระวังภัยให้กับพี่ เอสมี่แล้วก็น้องอลิส ผมก็ฝนเล็บลับเล็บก่อนที่จะไว้ต่อสู้กับศัตรูนะครับ คุณแม่ครับ ผมลับเล็บก่อนครับ นี่ ผมกระโดดขึ้นมา บนที่ นั่งแล้วก็ขึ้นไปลับเล็บเลยครับ ผมลับเล็บเสร็จแล้วครับ ผมจะไปดูครับว่าแมลงหรือจิ้งจกเข้ามาแล้วยังครับ ผมก็คอยดูอยู่ครับคุณแม่ครับ นี่ดูซิมันเดินมาแล้วยัง อยู่ตรงไหน ไหนเดินไปดูหน่อยซิอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เดี๋ยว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  ผมเดินไปดูก่อน น้องเอ็ดเวิร์ดทำอะไรคะน้องเอ็ดเวิร์ด น้องเอ็ดเวิร์ดอย่ามาบังถุงของพี่สิ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปอยู่ในถุงเนี่ย น้องเอ็ดเวิร์ดมายืนบังถุงอยู่เนี่ย พี่ก็เลยเข้าไม่ได้เลย พี่นั่งรออยู่ที่ถุงนะคะ
เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ด ออกไปไกลๆนะ ไม่ต้องมาเข้าใกล้พี่ พี่สะบัดหางแล้วนะ เห็นไหม เห็นท่าทางของพี่ไหม พี่อลิสไม่ชอบนะ ไปไกลๆพี่อลิสเลยเอ็ดเวิร์ด หนูมานั่งรอในที่นั่งดีกว่า ที่นั่งของหนูสบาย นี่หนูมาจองคนเดียวไม่ให้คนอื่นมานั่งเลยนะ ที่นั่งตรงเนี้ยตั้งแต่ได้มาก็มีแต่หนูคนเดียวแหละที่นั่งได้ คนอื่นห้ามมานั่งนะ เป็นที่นั่งของหนู นอกจากที่นั่งของหนูแล้วนะ หนูมีที่นั่งที่สบายสำหรับหนูอีก ก็คือ ตักคุณแม่นั่นเองนะคะ ตักนี้หนูก็จองนะ ห้ามคนอื่นมานั่งนะ ที่นั่งประจำของหนูล่ะ หนูชอบชอบ เวลาคุณแม่ไม่อยู่เนี่ย หนูจะขึ้นไปนั่งบนตักคุณพ่อ คุณพ่อก็ไม่ให้นั่งนะ หนูก็เลยรอคุณแม่ว่าเมื่อไหร่คุณแม่มา หนูจะได้มานั่งบนตักคุณแม่นะ นั่งให้คุณแม่ลูบหัวอย่างนี้นะ ลูบหัว เกาหัว นวดตัวแล้วก็เข่าคางนะ หนูชอบชอบคุณแม่คะ คุณแม่นวดให้หนูบ่อยๆนะ หนูฟินเลย หนูชอบมากๆเลย หนูชอบคุณแม่นวดอีกแล้ว นวดอีกแล้ว เร็วๆนวดอีก คุณแม่อย่าเฉยสิคะ คุณแม่นวดหนูบ่อยๆ นวดหนูจนกว่าหนูจะพอใจแล้วค่ะ หนูชอบจังเลย หนูชอบจังเลย ขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่นวดหนูนะ หนูชอบจริงๆเลยค่ะคุณแม่ นี่นวดตรงนั้น นวดตรงนี้ นี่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 นวดเบาๆหน่อยสิคุณแม่ คุณแม่ต้องนวดเบาๆเนี่ยนวดแรง อุ้ยอุ้ยคุณแม่นวดแรงอีกแล้วว่า คุณแม่นวดเบาๆสิคุณแม่ นี่คุณแม่ของหนูนะนวดหนูเบาๆหน่อยสิคะ นะคะ นี่ คุณแม่ ขอบคุณนะคะ เก่งจังเลย หนูชอบ หนูชอบ หนูชอบจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ ขอบคุณมากค่ะ โอ้โอ้คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ นวดตรงนั้นเร็ว นวดที่คางเร็วๆ คุณแม่เร็วๆเร็วนวดเหมือนเมื่อกี้เร็ว นวดหัว นวดหัว นี่ นี่ นวดที่คางด้วยคุณแม่ นวดที่คางด้วย นวดที่ตัวด้วย แต่อย่าไปนวดที่หางของหนูนะ หนูไม่ชอบ เดี๋ยวหนูจะจัดการคุณแม่เอานะ ถ้าคุณแม่ไปนวดที่ หางของหนูนะคะ นวดคางด้วย นวดคางด้วยสบายจัง สบายจัง สบายจังเลย
สบายเกินไปแล้วนะคะคุณลูก คุณลูกใช้คุณแม่ทุกวันเลย คุณแม่ต้องคิดตังค์แล้วรู้ไหม คุณแม่มานวดหนูทุกวันเลย นวดคาง นวดตัว นวดหัว ต้องคอยเอาอกเอาใจทุกวัน ไม่อกเอาใจก็ไม่พอใจ ใช่ไหมหืม
หนูก็รักคุณแม่นะคะ หนูก็เลยอ้อนคุณแม่ค่ะ หนูอ้อนคุณแม่นะคะ แล้วคุณแม่รักหนูไหมล่ะคะ คุณแม่เต็มใจนวดหัว นวดคาง นวดตัวให้หนูหรือเปล่าล่ะคะคุณแม่ ถ้าคุณแม่รักหนู คุณแม่ก็ต้องเอาใจหนูนะคะ หนูรักคุณแม่นะคะ หนูรักคุณแม่มากเลยค่ะ หนูชอบเวลาคุณแม่มานวดให้หนูนะคะ หนูชอบ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่ อย่าคิดตังกับหนูนะ หนูไม่มีตังค์ หนูไม่มีตังค์ คุณแม่ไปข้างนอก คุณแม่ก็ซื้ออาหารมาให้หนูแล้วกันนะคะ ซื้ออาหารซื้อขนมมาให้หนูรับประทานด้วย หนูไม่ได้ออกไปไหน หนูเฝ้าอยู่ในห้องทั้งวันทั้งวัน คุณแม่ก็เห็นนะคะ หนูก็เบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องเอา ตังค์ มาให้หนู ไม่ใช่ให้หนูให้ตังค์คุณแม่ คุณแม่ต้องซื้อขนมมาให้หนู แล้วก็ ซื้อขนมแล้วก็มาเอาใจหนูด้วย เพราะว่าหนูก็อยู่แต่ในห้องทั้งวันหนูไม่ได้ออกไปไหนเลย คุณแม่ต้องเห็นใจหนูด้วยนะคะ คุณแม่คะ
โอ้ คนลูกของเรานะคะ แม่พูดนิดเดียวคุณลูกพูดกลับเยอะเลย แถมขี้อ้อนอีกต่างหาก บอกว่าก็คุณหนูรักคุณแม่นี่คะ ก็หนูรักคุณแม่หนูเลย อยากให้คุณแม่เอาใจ อยากให้คุณแม่ซื้อขนมมาให้หนูรับประทาน ก็หนูไม่ได้ออกไปไหนเลยทั้งวัน หนูบอกว่าหนูอยู่แต่ในห้องทั้งวันหนูเบื่อค่ะ หนูเบื่อมากๆ คุณแม่ก็ต้องมาเอาใจหนูสิคะ ดูเขาสิคะ ฉลาดจังเลย พอคุณแม่บอกว่าจะเอาตังค์แล้วเนี่ย นวดหนูมาตั้งนานหนึ่ง เขาก็บอกว่าเพราะเขารักคุณแม่นะสิคะ เขาถึงมาอ้อนคุณแม่นะคะ น้องอลิสของเรานะคะ ขี้อ้อนมากเลยค่ะ
หนูไม่ได้อ้อนนะคะ แต่มันคือเรื่องจริงนะคะ คุณแม่ คุณแม่เข้าใจหนูหรือเปล่าล่ะคะ ว่าหนูน่ะ ชอบ ให้คนเอาใจ แต่ขณะเดียวกัน หนูจะให้คนที่เอาใจหนูก็คือคนที่รักหนูนะคะ ถ้าหนูไม่สนิทนะ หนูไม่ขึ้นไปบนตักให้เขามาลูบคางลูบหัวของหนูแล้วค่ะ หนูสนิทกับคุณแม่ หนูก็เลยขึ้นมาให้คุณแม่ นวดคาง นะคะ นวดหัว นวดตัวของหนูนะคะ คุณแม่นะคะ จะได้รักหนูเยอะๆ แล้วก็คิดถึงหนูเยอะๆนะคะ เอาใจหนูบ่อยๆ คิดถึงหนูบ่อยๆนะคะ หนูก็เอาใจคุณแม่เหมือนกัน เวลาคุณแม่ไม่อยู่คุณแม่คิดถึงหนูไหมล่ะคะ หนูคิดถึงคุณแม่มากเลยค่ะ เวลาคุณแม่ไม่อยู่นะคะ หนูก็มองหาอยู่ว่าคุณแม่ไปไหน คุณแม่กลับมาหนูก็เรียกคุณแม่ให้เข้ามาหา คุณแม่จำได้ไหมล่ะคะ หนูร้องเรียกหาคุณแม่ตลอดเลย คุณแม่ไปไหนมาคะตั้งหลายวันหนึ่งไม่กลับมาหาหนูเลย ไม่มาเล่นกับหนูเลย หนูคิดถึงนะคะ คุณแม่คะ
โอ้ คิดถึงจริงๆเหรอคะ คุณแม่ก็คิดถึงคุณลูกนะคะ เวลาคุณแม่ไปไหนมาหลายๆวันน่ะ คุณแม่ไม่เห็นคุณลูก คุณแม่ก็คิดถึงพวกหนูๆนะคะ คุณแม่เวลากลับมาก็คุณแม่รีบเข้าไปหาหนูๆเลย หนูจำได้ไหมล่ะคะลูก ทุกๆครั้งที่แม่กลับมา แม่จะรีบไปหาคุณหนูๆ คุณลูกๆของแม่ทุกๆครั้งเลย แม่คิดถึงหนูๆทุกๆคนทุกๆตัวเลยนะคะ แม่รักหนูๆนะ หนูๆรักแม่ไหมล่ะคะ
โอ้ หนูก็รักคุณแม่เหมือนกันค่ะ คุณแม่คะ หนูรักคุณแม่นะคะ หนูรักคุณแม่มากที่สุดเลยค่ะ หนูไม่เคยจะเปลี่ยนใจไปรักใครนะคะ นอกจากคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็พี่แล้วนะคะ หนูก็รักทุกๆคนเลยค่ะ นี่หนูขึ้นไปนั่งที่เดิมของหนูนะคะ ที่เดิมของหนูก็คือ หนูจะไปดูแมลงที่จะเข้ามาในห้องนี้นะคะคุณแม่ หนูไปนั่งบนนี้ทุกวันเลย นี่ก็คือที่ประจำของหนูนะคะ หนูลงไปนอนข้างล่างแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่ดูสิคะ หนูลงไปนอนน่ารักไหมคะ ดูท่าของหนูสิคะคุณแม่ นี่ท่าของหนูน่ารักไหมคุณแม่ นี่ท่าของพี่เอสเม่น่ารักไหมคุณแม่ นี่ เอ็ดเวิร์ดมาทำอะไรอีกล่ะ หนูไม่พอใจอีกแล้วนะ เอ็ดเวิร์ด
หนูไม่สนใจใครแล้วหนูอยู่ในถุงสบายจัง ไม่ต้องสนใจเอ็ดเวิร์ดกับอลิสเนี่ย เอ็ดเวิร์ดกับอลิสชอบทะเลาะกันจริงๆเลย อยู่กันแบบสบายๆแบบพี่น้องก็ไม่ได้ ไม่เหมือนหนูเนี่ย หนูอยู่ในถุงเนี่ย
ขึ้นมานั่งบนตักคุณแม่อีกแล้วเหรอคุณลูก นี่ ให้คุณแม่เกาคางให้อีกแล้ว นี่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  ดูเขาสิ ไม่ยอมทีเดียวนะ ขึ้นมานั่งบนตักคุณแม่และให้คุณแม่เกาคางนะ
คุณแม่คะคุณแม่คะ เอ็ดเวิร์ดมาใกล้หนูอีกแล้วเมื่อกี้หนูไม่พอใจ หนูหงุดหงิด หนูหงุดหงิดจังเอ็ดเวิร์ดเนี่ยชอบมาอยู่ใกล้ๆหนูเนี่ย ดู ไปอยู่ให้คุณพ่อเอาใจอีกแล้วเนี่ยหนูไม่ชอบเลย หนูไม่ชอบเลยเอ็ดเวิร์ดเนี่ย
น้องอลิสเป็นอะไรอีกแล้วคะคุณแม่ หนูเนี่ยอยู่แต่ในถุง ไม่เห็นหนูจะทำอะไรเลย น้องอลิสก็งอแงเหลือเกินนะ เห็นน้องเอ็ดเวิร์ด ไปยุ่งกับคุณพ่อไปเล่นกับคุณพ่อไม่ได้เลย น้องอลิสก็งอนทุกครั้งเลย หนู ไม่สนใจใครเลย หนูจะออกข้างนอกอย่างเดียว หนูอยู่ในถุงอย่างนี้ก็สบายดีนะคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่
ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Sit_Nuts Channel ให้ด้วยนะคะ จะนำความน่ารักของน้องๆนะคะน้องเอสเวิร์ดนะคะน้องเอสเวิร์ดซึ่งเป็นน้องผู้ชายแล้วก็น้องเอสเม่นะคะน้องเอสเม่ก็จะเป็นน้องผู้หญิงที่อยู่ในถุงเมื่อกี้นะคะแล้วก็น้องอลิสนะคะที่ชอบอ้อนมานั่งบนตักตลอดนะคะ ติดตามกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณและขอสวัสดีนะคะ